กาแฟไม่ใส่นม ก็ยังไม่ขม เท่าเธอไม่ใส่ใจ หวานเจี๊ยบจุบจุบยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น นกร้องเจ้ยแจ้ว ส่งเสียงร้อง จุกกูจุกกูจุกกู อย่างมีความสุข สวยงามยามเย็นๆเลยครับ สองร้อยบาทครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นพระผงสุพรรณครับ เนื้อดินเก่าๆเลยครับ สวยๆเก่าๆโดนโดนใจเลยครับ สองร้อยบาทครับ รายการที่สองครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ บูชาสององค์สามร้อยบาทครับ บางบางเบาเบายามเย็นเย็นครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่สามครับ เป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ สวยงามอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ รายการที่สี่ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อมันๆเลยครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ ได้สัตว์ได้ส่วนครับ รายการที่ห้าครับ เป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่หกครับ น่าจะเป็น พิมพ์วัดพับครับ พระเนื้อผงวัดพับครับพิมพ์วันทาครับ เนื้อมันๆเลยครับ มันมันแน่นแน่นแก่งแก่งเลยครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนุ่มนุ่มนวลนวลเลยครับ สวยสวยคมคมเลยครับ รายการที่แปดครับ เป็นลิงครับ น่าจะเป็นหนุมานหล่อโบราณครับ หนุมาน หล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่เก้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนุ่มๆมันๆแก่งๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นพระสมเด็จเกศบัวตูมครับ นุ่มๆแน่นๆตุ๊บๆตับๆเลยครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ รายการที่สิบครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ มีสององค์ครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับองค์ที่สองครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับเนื้อโลหะ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ ปิดตาเนื้อโลหะเก่าครับ รายการที่สิบสองครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ เนื้อ เก่าๆมันๆเลยครับ ปิดตาพิมพ์หูกระต่ายครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นพระปิดตาเนื้อผง หลังแบบครับ เนื้อนวลนวลมันมันเลยครับ รายการที่สิบสามครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ ของดีไม่รู้วัดครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นเหรียญจอบหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เหรียญจอบใหญ่ครับ เนื้อโลหะเก่าๆสวยๆคมๆเลยครับ เหรียญจอบใหญ่ครับ มีสองเหรียญครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ เหรียญจอบใหญ่หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับวัดบางคลานครับ จังหวัดพิจิตรครับ รายการที่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าๆเลยครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อหนึกนุ่มครับนวลนวลเนียนเนียนมันมันเลยครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อสวยๆเลยครับ หน้ามองหน้าบูชาครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ แก่งๆเลยครับ เนื้อหามวลสารครับ นวลนวลแน่นแน่นแก่งแก่งเลยครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อมันๆเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ สองร้อยบาทก็เอื้อมถึงครับไม่ไกลเกินฝันครับ บูชาสององค์สามร้อยบาทครับ บางบางเบาเบายามเย็นเย็นครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆเลยครับ เนื้อออกสีเหลืองฟักทองเลยครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ นางพญาเมืองพิษณุโลกครับ เนื้อดินเก่าๆเลยครับมีหน้ามีตาด้วยครับ น่าจะเป็นพระกุครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ มวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ หลัง ด้านหลังเป็นชฎาครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ แน่นๆนุ่มๆครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อมันมันโลหะเก่าๆเลยครับ เก่าได้อายุครับ รายการที่ยี่สิบห้าก็เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนวลนวลนุ่มนุ่มเลยครับ แน่นแน่นเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ สองร้อยบาทราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับ ปิดทองด้วยครับ ลงรักเก่าๆแห้งๆเลยครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับ เป็นปิดตาหล่อโบราณหลังยันครับ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ สมเด็จหูไห่ครับ หลังเต่าครับนูนๆเลยครับ ลงรักเก่าๆเลยครับ สมเด็จหูไห่ครับ เนื้อเก่าๆแตกลายงาเลยครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อทบครับ พิมพ์หน้าฝรั่งครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ ต่อโค้ดเก้าสี่ครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จ วัดเกตชัยโยครับ ลงรักเก่าๆเลยครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ สวยบาดตาบาดใจเลยครับ รายการที่สามสิบครับเป็นเหรียญจอบหล่อโบราณครับ เหรียญจอบใหญ่หล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ ขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับ เป็นพระขุนแผนเนื้อดินครับ ขุนแผนอุ้มวันทองครับ เนื้อดินเก่าๆเลยครับ รายการที่สามสิบสองครับ เป็นหล่อโบราณครับ เนื้อชินตะกั่วครับด้านหลังจานยันครับ น่าจะเป็นหลวงปู่สุขครับหนุมานแบกแท่นครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าๆเลยครับ รายการที่สามสิบสามครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ เนื้อแก่งๆเลยครับมีคราบลาลักษณ์ด้วยครับ ลงรักเก่าๆเลยครับ รายการที่สามสิบสี่ครับเป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นครับ ลอยองค์ครับเนื้อผงครับ น่าจะเป็นหลวง ปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ รายการที่สามสิบห้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลมันมันเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ เนื้อออกผิวกระจกเลยครับมันๆเลยครับ รายการที่สามสิบหกครับ เป็นพระเนื้อผงคุกลักครับด้านหลังจานยันครับ เก่าๆเลยครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับลงรักปิดทองเก่าครับ เนื้อเก่าเก่าแก่งแก่งเลยครับ รายการที่สามสิบแปดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับลงรักเก่าครับ เนื้อแน่นแน่นนวลนวลเลยครับมันมันเลยครับ รายการที่สามสิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลครับเขียวก้านมะลิครับ นวลนวลมันมันครับ มีสององค์ครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ องค์ที่สองครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ นวลนวลนุ่มนุ่มเลยครับ ตุ๊บตุ๊บตับตับเลยครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ รายการที่สี่สิบครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อเก่าๆแตกลายงาเลยครับองค์นี้สวยครับ ด้านหลังพุนๆเลยครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ วัดช้างให้ครับเนื้อโลหะครับ เนื้อโลหะค่ำๆเลยครับเนื้อมันๆเลยครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับ ใต้ฐานตัวทอครับ รายการที่สี่สิบสองครับเป็นพระศิวลีเนื้อดินครับ ลงรักเก่าครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อกวยครับพระศิวลีมหาโชคมหาลาภครับ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามครับ จังหวัดชัยนาทครับ รายการที่สี่สิบสามครับเป็นพระนางพญาครับ เนื้อดินลงรักเก่าครับ เนื้อมันมันแก่งแก่งเลยครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ รายการที่สี่สิบสี่ครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณครับ ด้านหลังน่าจะเป็นตัวมิครับ เหรียญหล่อโบราณเก่าครับเหรียญพระพุทธหล่อโบราณเก่าครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ นั่งบัวคว่ำบัวหงายครับนั่งฐานบัวครับ รายการที่สี่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งแก่งเก่าเก่าแตกลายงาเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ มีสององค์ครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับกันเลยครับ สมเด็จ พิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อเหลืองเหลืองมันมันเลยครับ เหลืองเหลืองมันมันนวลนวลครับ รายการสุดท้ายครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลครับ วัดป่าวัดบ้านนาหัวช้างครับ สกลนครครับ ปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดครับ ที่ระลึกงานสร้างโบสถ์น้ำครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆราคาบางๆเบาๆยามเย็นๆครับ สวยกระแทกใจทุกองค์เลยครับ สองร้อยบาทครับ บูชาสององค์สามร้อยบาทครับ ช้าหมดอดได้ของดีครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ ขอบคุณครับ